สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninew Channel นะคะ วันนี้นิวจะมาอัปเดตข่าวของไปตะกองนะคะ ซึ่งมีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ ใน Facebook ส่วนตัวของหน้าเพจของไปตะกองเองนะคะ ซึ่งโพสต์นี้นะคะก็เป็นโพสต์ที่ได้แท็กข้อความถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ แต่หลังจากนั้นไม่นานหลังจากนั้นประมาณ 20 นาทีได้นะคะ ก็ได้มีการลบแท็กออกนะคะ แต่ก็มีชาวเน็ตนะคะที่มือไวนะคะ ก็ได้แคปข้อความซึ่งไปตะกองโพสต์เอาไว้ได้นะคะ และชาวเน็ตต่างก็พากันไปขุดคุยนะคะว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครนะคะ ซึ่งข้อความที่ไปตะกองโพสต์นั้นเป็นข้อความที่เกี่ยวกับความรักนะคะสำหรับใจความที่ไปตะกองได้โพสต์ลงบน Facebook นะคะ ก็มีใจความว่าเขาชื่นชอบและชื่นชมผู้หญิงที่มีจิตใจบุญ ชอบแบ่งปันและเคารพผู้ใหญ่ พูดจาอ่อนโยนและฉลาด เขารักที่เธอดูแลเขาเสมอ เราสองคนไม่เคยพูดคำหยาบ ไม่เคยทะเลาะกันเลย ฉันภูมิใจในตัวเธอเสมอที่เธอดูแลฉันมาตลอด และรักฉันอย่างสุดซึ้งสุดหัวใจ ซึ่งชาวเน็ตก็ได้ไปจับอีกนะคะว่าเขาสองคนได้มีการ follow IG และมีการกดไลค์รูปใน IG ของทั้งคู่อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงโพสต์หรือไปตะกองโพสต์เองนะคะ ซึ่งภาพทั้งสองภาพที่ชาวเน็ตได้นำมาจับผิดนั้นเป็นภาพที่เขาได้ไปในสถานที่เดียวกันและมีการดื่ม มีการดินเนอร์ด้วยกันนะคะสำหรับผู้หญิงคนนี้นะคะ หลายๆ คนอาจจะเป็นที่จับจ้องอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากไปตะกองเคยโพสต์รูปภาพของผู้หญิงคนนี้ครั้งหนึ่งเมื่อเขาทั้งคู่เคยไปทำบุญนะคะ และชาวเน็ตก็ได้จับผิดอีกนะคะว่าไปตะกองได้ไปกดรูปหัวใจให้กับโพสต์ของหญิงสาวคนนี้นะคะใน Facebook ซึ่งถ้ามีการไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ หรือมีการอัปเดตว่าหญิงสาวคนนี้คือตัวจริงของไปตะกองนะคะ ก็ทางช่อง Ninew จะนำมาอัปเดตให้ได้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางช่อง Ninew Channel ก็ขอจบการนำเสนอคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและเข้ามารับชมด้วยค่ะ